ว่ามัน ตื้นตันใจจริงๆนะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณติ่งแล้วก็ เรามีโค้ชหัวหน้าของเราเนี่ย ที่จัดงานให้เราได้เจอกันในวันนี้ เหมือนกับนั่ง time machine มา
โดเรมอนดิ
เมื่อสามสิบสองปีที่แล้วนะ เรากำลัง ทะเลาะกันบ้างด่ากันบ้างเล่นกันบ้างเตะกันบ้างในห้อง ห้าจุดสาม นะ เหมือนว่าก็ขยันอ่านหนังสือกันแทบเป็นแทบตาย ใช่ สุดท้ายก็ ก็แค่นี้แหละนะครับ ผมก็ มันก็ผ่านมาไวนะเหมือนกับเมื่อวานนี้เองบางคนไม่เคยเจอมาเลย ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยเจอหน้ากันแล้วเฮ้ยนี่มันใครวะอะไรเงี้ย งงเหมือนกันนะนึกตั้งนาน นะช่วงหนึ่งผมจำชื่อนามสกุลเลขที่คนได้ทุกพี่เพื่อนๆได้ทุกคนเลยแต่เดี๋ยวนี้มันลืมไปเยอะเลย นะเพราะว่าเวลามันผ่านไปตอนนี้ก็นับวันถอยหลังไปแล้วนะ
ท่องท่องดิกชันนารียังได้เลยเนาะ
ผมผม ผมก็เป็น ลูกหม้อมงฟอร์ตจากป ห้า เนาะเรียนมาจนถึงมศห้านะ แล้วก็จำได้ว่า คงจะ ผมก็เรียนกลางๆตอนมปลายนะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอจบก็สอบติดหมอได้ก็ไปเรียนเรียนไปก็ตกปีหนึ่งเหมือนกันปีหนึ่งด้วย อ่าแล้วก็พยายามตั้งใจเรียนจนจบแล้วก็ไปอยู่ ไปเรียนต่อทางด้านพยาธิวิทยาที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลรามาก็เจอกับแอลด้วย นะแล้วก็จบมาก็ไปทำงานเป็นพยาธิแพทย์ที่เชียงราย นะพยาพยาธิแพทย์นี่ก็คือคนที่ทำงานกับห้องแลบอะไรเงี้ยตรวจชิ้นเนื้ออย่างผมเนี่ยนะ เดี๋ยวนะขอโทษนะครับ